ป่าช้าอันเป็นที่เผาศพภายนอก และป่าช้าที่ฝังศพภายในคือตัวเราเอง เป็นป่าช้าร้อยแปดพันเก้าแห่งศพ ที่นำมาฝังหรือบรรจุจะอยู่ในตัวเราตลอดเวลาทั้งศพเก่าศพใหม่ทุกวัน พิจารณาธรรมสังเวชพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ย่อมมีทางถอดถอน ความเผลอความเย่อหยิ่งในวัยในชีวิตและวิทยาฐานะต่างๆออกได้ จะเห็นโทษแห่งความบกพร่องของตัวเอง และพยายามแก้ไขให้ได้เป็นลำดับมากกว่าจะไปเห็นโทษของคนอื่น แล้วมานินทาเขาซึ่งเป็นความไม่ดีใส่ตน นี่คือการภาวนาคือวิธีเตือนตนเอง สั่งสอนตนตรวจตราดูความบกพร่องของตนว่าควรแก้ไขจุดใดตรงไหนบ้างใช้ความพิจารณาอยู่ทำนองนี้เรื่อยๆด้วยวิธีสมาธิภาวนาบ้างด้วยการรำพึงในอิริยาบถต่างๆบ้าง ใจจะสงบเย็นไม่ลำพองพยองตัว ไม่นำความทุกข์มาเผาลนตัวเองเป็นผู้รู้จักประมาณในหน้าที่การงานที่พอเหมาะพอดีแก่ตัวทั้งทางกายและทางใจไม่ลืมตัวมั่วสุมในสิ่งที่เป็นหายนะต่างๆคุณสมบัติของผู้ภาวนานี้มีมากมายไม่อาจพรรณนาให้จบสิ้นได้ โอวาทธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต